ตั้งเป้าแค่ 2 ประเด็นคืออยากได้ paddle shift หน่วงจริงจังแบบ All New Accord แต่เสียดายออปชันนี้ไม่มานะครับ และการเก็บเสียงในห้องโดยสารว่าจะดีขึ้นหรือไม่ Honda Civic ใหม่มีให้เลือกทั้งหมด 3 รุ่นย่อย โดยแบ่งเป็นรุ่นไฮบริด 2 รุ่น นั่นก็คือรุ่น e:HEV RS ราคาประมาณการ 1,230,000 บาท รุ่นเริ่มต้น e:HEV EL+ ราคาประมาณ 1,90,000 บาท และรุ่น 1.5 TURBO เหลือเพียงรุ่นเดียวคือรุ่น EL+ ราคา 1,030,000 บาท เปิดตัวอย่างเป็นทางการวันที่ 23 สิงหาคม 2567
Drive Tripper ได้ทดลองขับขุมพลังไฮบริดที่สังขละบุรี
เทียบภาพรุ่นก่อนการปรับปรุงใหม่ ไฟตัดหมอกหายไป กระจังหน้าและกันชนหน้าดีไซน์ใหม่
ชนหน้านะครับที่มันปูโนนออกมานะครับเป็นเอกลักษณ์ในสไตล์สปอร์ต
เทียบภาพรุ่นก่อนกับรุ่นปรับปรุงใหม่ไฟท้าย LED รมดำ สปอยเลอร์ท้ายสีดำดีไซน์เดิมและเสาอากาศแบบครีบสีดำ ปลอกท่อไอเสียโครเมียม เพิ่มเซ็นเซอร์กะระยะหน้า 4 จุดและหลัง 4 จุด เทียบภาพรุ่นก่อนกับรุ่นปรับปรุงใหม่ ล้อลอย 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ เป็นสีดำล้วน
ให้ทุกท่านได้ดูลวดลายล้อลอยของรุ่นท็อป RS ของขุมพลังไฮบริดให้ชัดเจนนะครับทีนี้เป็นตัวถังสีดำแล้วก็เข้าคู่กับตัวดีไซน์ของล้อลอยซึ่งเป็นสีดำล้อลอยนั้นเป็นขนาด 18 นิ้วใช้ยางมิชลิน
Pilot Sport 4
235/40 ZR18 อีกจุดหนึ่งที่อยากจะทดลองขับนั่นก็คือในเรื่องของการเก็บเสียงในห้องโดยสารขุมพลังไฮบริดนั้นจะสามารถเก็บเสียงได้ดีกว่าเดิมหรือไม่เข้ามาในห้องโดยสารก็ยังเป็นบรรยากาศของ All New Civic ที่เราคุ้นเคยอยู่ในเจเนอเรชันที่ 11 มีแท่นชาร์จไฟไร้สาย
เทียบภาพรุ่นก่อนกับรุ่นปรับปรุงใหม่ คอนโซลหน้าดีไซน์เดิมจะเรียบๆ รุ่นใหม่จะตกแต่งด้ายสีแดงดูมีมิติมากขึ้น รวมถึงแผงประตูด้านข้างก็เดินด้ายสีแดง ไฟส่องสว่างตกแต่งแผงประตูคู่หน้าและที่เท้า ภาพเบาะลายเดิมเทียบกับเบาะที่นั่งลายใหม่จะคล้ายๆกัน วัสดุเบาะหนังกลับและหนังสังเคราะห์สีดำ ตกแต่งด้วยด้ายสีแดง แป้นเหยียบคันเร่งและเบรกแบบสปอร์ต เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย รองรับระบบสั่งการด้วยเสียง Siri และ Android Auto ในทุกรุ่นย่อย Honda Connect เทคโนโลยีเชื่อมต่อการสื่อสารระหว่างผู้ขับขี่และรถยนต์ในทุกรุ่นย่อย ใหม่ระบบเครื่องเสียงพร้อมลำโพง Bose 12 ตำแหน่ง ใหม่ Google Built-in App และบริการของ Google ที่ติดตั้งมาในตัวในทุกรุ่นย่อยพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายสีแดงเช่นเดิม
ก็มี paddle shift มาให้ด้วย แต่หน้าที่หลักๆ ก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่านำพลังไฟฟ้ากลับคืนแบตเตอรี่ช่วยในการขับขี่ แต่ในการลงทางลาดชันนั้น ในเมื่อเราลักษณะการขับขี่ด้วยเกียร์ D หรือว่าเราปรับมา manual ก็ตาม เมื่อแบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ยมันก็จะตัดมาที่เกียร์ D เป็นปกติทำให้ไม่ได้สามารถที่จะหน่วงความเร็วได้เหมือนกับการขับขี่เกียร์ต่ำเมื่อเราลงทางลาดชัน ซึ่งตรงนี้จุดเด่นของการขับขี่โดยใช้ paddle shift ช่วยในการดึงนั้นอยู่ที่ All New Accord นะครับ แต่เสียดายที่ไม่ได้นำมาใช้กับ All New Civic Gen 11 ด้วยในรุ่นปรับปรุงล่าสุดนี้ Paddle Shift ของระบบไฮบริดใน Accord นั้นถูกใจมากนะครับใช้ได้ลักษณะคล้ายๆกึ่งเกียร์ต่ำแม้กระทั่งอยู่บนทางราบก็ตามชะลอความเร็วเห็นได้อย่างชัดเจน
แม้ไม่มี Paddle Shift แต่ก็มีโหมดการขับขี่แบบ Individual มีอยู่แล้วในโฉมแรกของ e:HEV RS สำหรับช่องปรับอากาศผู้โดยสารตอนหลัง แต่ช่อง USB เปลี่ยนจาก Type A เป็น Type C
เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของไฮบริด ตั้งแต่ ก่อนปรับโฉมนั่นก็คือ การที่ เบาะด้านท้ายครับสามารถที่จะพับแบบ 40% แล้วก็ 60% โดยมีก้านดึงอยู่ที่ฝากระโปรงท้าย
Full Hybrid e:HEV เป็นการทำงานร่วมกันของมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ตอบสนองทันใจด้วยแรงบิดมอเตอร์สูงสุด 315 นิวตันเมตร
พลังไฮบริดนั้นเคลมไว้ว่าวิ่งได้เกิน 800 กิโลเมตร
ที่มีอัตราการกินน้ำมันเคลมอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตร
โดยเราได้ทดสอบมาแล้วในเส้นทางคดโค้งและทางราบสังขบุรีกาญจนบุรีชมคลิปเต็มได้นะครับจะแปะลิงก์อยู่ใน playlist เดียวกันนี้เพื่อให้ท่านได้ทราบถึงสมรรถนะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการปรับโฉมครั้งล่าสุดนี้ครับ
เพิ่มเติมเข้ามาที่รุ่นเริ่มต้น e:HEV EL+
ล้อลอย 17 นิ้วในรุ่นเริ่มต้น e:HEV นั้นดูมีมิติมากกว่าที่เป็นสปอร์ตในรุ่น RS ซึ่งเป็นสีดำ แต่ด้วยยางต่างขนาดใช้ยางต่างยี่ห้อก็ย่อมมีผลต่อเรื่องการเก็บเสียงในห้องโดยสาร
โยโกฮาม่า Advan DB Decibel 215 50 R17
พวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังมี paddle shift สำหรับการคืนพลังงานไฟฟ้าสู่แบตเตอรี่ตกแต่งด้วยสีดำเงาเบาะเป็นเบาะหนังครับแต่ว่าตกแต่งดีไซน์เล็กๆน้อยๆที่แตกต่างจากรุ่น RS มีที่ชาร์จไฟไร้สายการตกแต่งอื่นๆก็คือเป็นโทนคลุมดำก็ยังไม่มีระบบ Blind Spot Monitor หรือเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้างแต่ทุกรุ่นตกแต่งก็มี Honda Sensing เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับขุมพลัง
เบนซินล้วน 1.5 TURBO 178 แรงม้า ในรุ่น EL+
จะเหลือจำหน่ายเพียงรุ่นเดียวครับไม่มีรุ่น RS ตกแต่งสีดำครับก็จะเป็นล้อแม็กลายใหม่
โยโกฮาม่า Advan DB Decibel 215 50 R17
ท่านใดที่มีรุ่นเดิม 1.5 VTEC การตกแต่ง RS ก็อาจจะถือว่าเป็น rare item ได้นะครับ ผลการขับขี่เป็นอย่างไรไปชมใน playlist เดียวกันนี้ซึ่ง Drive Tripper ได้ทดลองขับไปที่แม่ฮ่องสอนบ้านรักไทยมาแล้วครับ เสียดายอย่างยิ่งที่ตัว VTEC Turbo ปรับโฉมมาแล้วไม่ให้ Paddle Shift มาครับ เสียดายนะครับว่าเพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวแล้วน่าจะเป็น rare item ถ้ามี Paddle Shift มา อย่างน้อยก็ขับขี่แบบสปอร์ตได้สนุกขึ้นต้องเดินทางไกลในการขับขี่แบบสนุกสนานแล้วก็safety ไปในตัวด้วยเช่นกัน
แต่ทดแทนด้วยตำแหน่งเกียร์ S และเกียร์ L
เบาะหนังก็คล้ายๆกับตัว e:HEV ขุมพลังไฮบริดครับ คอนโซลต่างๆนั้นก็จะคล้ายๆกัน ไม่มีช่องชาร์จไฟไร้สาย
ไม่มีเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลัง ไม่มี Honda Lane Watch
Civic Gen 11 1.5 ตัวรุ่นตกแต่ง RS เมื่อเปิดตัวมานั้นเบาะหลังนั้นพับไม่ได้นะครับ แต่เมื่อมาเป็น Civic Hybrid ก็กลับพับได้ แต่เมื่อมารุ่นปรับปรุงล่าสุดนั้นก็พับได้นะครับ เบาะหลังนี่พับเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้ รวมถึงเพิ่มช่องแอร์และช่อง USB ข้างหลังอีก 2 จุดด้วยกัน ถ้าใครคิดว่ารถเก๋งนั้นอาจจะ หมดยุคหมดสมัยหรือเปล่า แต่ลองดูนะครับว่าด้านหลังนั้นก็ยังนั่งสบายนะครับสำหรับตัวส่วนสูงผม 171 เซนติเมตรพื้นที่เหนือศีรษะก็มีพอสมควรเหยียดขาได้สบาย ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่ยังติดตาตรึงใจกับตำนาน Honda Civic ให้ทุกท่านได้ดูภาพโดยรวมของการรีวิว Civic Gen ที่ 11 ในการปรับปรุงโฉมล่าสุดนะครับ ด้านซ้ายมือคือตัว Hybrid e:HEV รุ่นเริ่มต้น และด้านขวามือคือรุ่น Top RS เห็นไกลๆนั้นก็คือ VTEC Turbo แต่การปรับปรุงครั้งนี้จะถูกใจของคุณมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องมาทดลองขับแล้วก็สัมผัสด้วยตัวของคุณเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามผมพิชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ